สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้มาอยู่กับร้านกระเป๋าหนังเคซีผมอยู่กับลุงลุงทำงานอยู่ วันนี้ผมมีกระเป๋าตัวใหม่ คาดอก อันนี้เป็นกระเป๋าทรงคาดอกคาดเอวรุ่น6ซิปนะกระเป๋าใบนี้นะครับทุกคนเป็นกระเป๋าที่สั่งตัดโดยคุณพี่พีนิธิวัฒนากุลพันธ์นะชื่อใน Facebook นะ Chill Dee Ny ใช้หนังเป็นหนังแฟชั่นสีดำเงานะเป็นหนังออกนุ่มๆเหมือนกระเป๋าของผมเลยแต่ผมใช้มา9 ปีแล้ว นะอันนี้คือ9 ปีสภาพ9 ปีดู ของผมจะแตกลายงาหน่อย ของผมจะแบบมีความเงา เงาแล้วแบบดูใกล้ๆนะ อันนี้คือ9 ปี ส่วนนี้คือใหม่ๆทำเสร็จใหม่ๆกระเป๋าใบนี้มีความพิเศษ2 อย่างก็คือ1เลยเนี่ยคุณพี่จะต้องการเรียบๆก็ลุงก็จะไม่ติดโลโก้ให้ข้างหน้าจะเรียบๆอีกอันหนึ่งก็คือสาย ที่เขาต้องการสายที่มีขนาดใหญ่เพิ่ม1ไซส์สายของมันเนี่ยมีขนาด 3.8 เซนอะไรก็จะใหญ่ขึ้นไซส์หนึ่งก็คือตัวก้ามปูล็อก ก้ามปูล็อกก็จะใหญ่เพิ่มขึ้น1ไซส์ ตัวเลื่อนสายตัวปรับสายให้ทุกคนดูที่ปรับสายนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นปกติเลยเดินด้ายสีดำของผมนี่เป็นสีเบจ ดูกันชัดๆนะสังเกตดูอันนี้ก็คือจะ มีเป็นแบบเป็นรอยการเย็บเป็นเห็นเป็นเส้นด้ายสีเบจส่วนอันนี้เนี่ยคือ เป็นด้ายสีดำทุกคน นะสวยเรียบ ตูดกระเป๋าใหญ่นะข้างหน้านี่อยู่ทรงมากๆคือจะเป็นหนังแฟชั่นนี่ของผมจะไม่มีกุ้นทุกคนอันนี้คือแบบเก่านะนี่ แบบเก่าก็คือไม่มีกุ้นสังเกตดูตรงขอบตรงที่ติดซิปเนี่ยปากซิปเนี่ยไม่มีกุ้นอันนี้คือเป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วอัปเกรดแล้วนี่จะมีกุ้นเป็นขอบสวยเลยทำให้มันอยู่ทรงนั่นเองเนื่องจากกระเป๋าเนี่ยมันกระเป๋าหนังมันนิ่มเนาะ กุ้นเนี่ยมันจะเพิ่มความสวยและเพิ่มความแข็งแรงด้วยกุ้นของลุงเนี่ยเป็นกุ้นที่ทำจากเส้นด้ายขนาดใหญ่ด้ายเทียนแล้วก็ห่อด้วยหนัง นะการที่เอามาห่อเลยมันก็จะโตใหญ่ไม่สวยอันนี้คือเอาหนังที่ห่อเส้นด้ายไปสกรีนหรือไปปอกหนังเรียบร้อยแล้วแล้วมาห่อแล้วก็มาทำเป็นกุ้น นะเป็นกุ้นอย่างดีทุกคนข้างในไม่ใช่เส้นเอ็นแน่นอนเป็นด้ายเทียนอะไรเป็นอะไรทองเหลืองนะซิปคลิปล็อก หมุดย้ำที่ปรับสาย ซิปเนี่ยเป็นซิป YK แท้ทุกคนนะเป็นซิปทองเหลือง YK แท้และเป็นอย่างดีที่สุดในซิป YK ทองเหลืองนะทุกคนนะหัวซิปก็เป็นหัวซิปทองเหลืองถ้ามองจากตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะไม่ทองเหลืองแบบเป็นเหลืองทองแบบเหลืองวาวมันจะเป็นเหลืองปัดดำนะมันแบบดำ อันเนี้ยเป็นปีกซิปสีดำปกติเนี่ยจะเป็นปีกซิปสีน้ำตาลนะแต่นี้ก็คือสั่งมาให้เหมาะกับกระเป๋าทรงสีดำ เปิดดูด้านในกันบ้างก็จะเจอของยัด นี่ ก็จะเห็นเป็นผ้าคอตตอนเนาะเป็นผ้าคอตตอนสีน้ำตาลเลือดหมูถ้าไปหาซื้อกันก็เบอร์850นะ นี่คือด้านในนี่ดูความกว้าง กว้างไหมสมมติ ผมคาดอกผมคาดอย่างนี้แล้วกันผมเปิดมาเนี่ยกว้างเลยผมจะลองใส่อะไรง่ายๆเช่นโทรศัพท์ เนี่ย ดูโทรศัพท์ผม แล้วดูที่เหลือ กว้างเลยนะกว้างเลยใบนี้จะส่งให้ในวันถัดไปเพราะตอนนี้มันเลยบ่าย 3แล้วยังไงส่งวันนี้มันก็ตัดยอดไปส่งวันถัดไปอยู่ดีหมายถึงร้านส่งอะนะนี่หางซิป หางซิปเป็นซิปหยดน้ำนะทุกคนพอจับถนัดมือ ไม่อ่อนไม่แข็ง ถ้าหากอยากได้กระเป๋าสั่งตัดแบบนี้นะก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทางในเพจ Facebook YouTube IG Line แอดด้วยทักมาช่องทางไหนก็ได้ ไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ